ข่าวดีข่าวด่วน โชคดีมอเตอร์เซลสาขาสตูล ฉลองเปิดสาขาใหม่ ออกรถใหม่ ดาวน์เพียง เก้า บาท ฟังไม่ผิดหรอกครับ ดาวน์เพียง เก้า บาท ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยต่ำสุด หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นี้เท่านั้น ออกรถง่ายได้รถชัวร์ต้องโชคดีมอเตอร์เซลเท่านั้น เงื่อนไขไม่ยุ่งยากแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องมีคนค้ำติดแบ็คลิสต์ก็คุยกันได้ โชคดีมอเตอร์เซลสาขาสตูล ศูนย์จำหน่ายรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ Honda Yamaha Suzuki Kawasaki โชคดีมอเตอร์เซลสาขาสตูล เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นต้นไป โชคดีมอเตอร์เซลสาขาสตูล ตั้งอยู่ติดกับสามแยกเขาจีน ก่อนถึงบิ๊กซี สองร้อย เมตร ซื้อรถให้ถูกใจตรงไปที่โชคดีมอเตอร์เซลสาขาสตูล โทร ศูนย์ เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า และ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก เก้า สอง หก หก